ทูลกษัตริย์เทพหัสดินว่าเราศรีหนาถขอรับคำท้า จ่ายาว
พะยะค่ะ
ส่งราชทูต
โอ้โอ้ โอ้ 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 จะกลับแล้วหรือไงและชะไหนเราท่าน
ไอ้กูมาตั้งนานเอ๊ะจะอยู่ละทำไมอะ
ก็ขอให้ท่านละเดินทางปลอดภัย
เฮ้ยกูขอ bye bye อะ
ขอให้โชคดี
เจ้าทั้งหลาย จงไปพร้อมกับราชโอรสทัศนัย ทำสงครามเย็นครั้งนี้ ระหว่างเดินทางทั้งไปและกลับไม่น่าจะเกิน7 วัน ชนะหรือแพ้ให้ทุกคนรีบกลับมารายงานตัวขอให้ทุกคนโชคดี
และเชิญเสด็จพระเจ้าค่ะกราบลาพระบิดาพระยาค่ะ ที่ยาดีแม่สีน้ำ นพดลและเจ้าบุญนานข้าก็อุ่นใจรีบตามข้ามานะ
11ยัง11แล้ว
นะ
<laughs> วันนี้วันที่11 มกราคม 2568 เล่นที่ประศรีสโมสรหนองเสือปทุมธานี เรื่องจอมโจรจอมใจ
ใช่เหรอ
ใช่
ไม่ใช่ขุนโจรอเวจีเหรอ
เขาเปลี่ยนชื่อแล้วจอมโจรจอมใจ
ไม่ใช่ไอ้ดอนไอแดนอ่ะ
มัน <laughs> เราเปลี่ยนชื่อไง เราใช้เปลี่ยนชื่อเอา เป็นขุนเป็นไอเป็นอะไรวะ
เมื่อคืนนพรัตน์เพิ่งจะเล่น
เหรอ
ที่
อ่าค่ะ
อ๋อนพรัตน์ก็เล่นเรื่องนี้เมื่อคืน
นพรัตน์เพิ่งจะเล่นไป เมื่อคืน
เดี๋ยวไปดูหน่อย เดี๋ยวไปดูไอ้ไลฟ์สด
ที่ไหน
เขาก็ยังมีไลฟ์สดอยู่มั้ง
มี
อนพรัตน์ ภูมิยังไม่ลงมา
พระเอกไปไหนพ่อ
ภูมิ
ป้าเขารอพระเอกอ๋อนี่ไง นี่ไงเล่าถึงบูม
สวัสดีจ้า
อ้าวไม่
สวัสดีค่ะ
ออกมาแล้ว
อ้าวคุณไม่
ถ่ายรูปป่ะล่ะ
อ๋อ
แม่จะกลับแล้ว
กลับมาไหร่ครับเนี่ย
เดี๋ยว 15ไปดูอีก
กลับวันที่ 18เดี๋ยวยังพอดีเลยวันที่ 15
ได้ไปดู 10
15 กรุงเทพใช่ไหม
กรุงเทพ
ไม่ไหวแล้ว6 โมง
ก็แม่เขาไปอยู่กรุงเทพอยู่แล้ว
อ๋อแล้ว6 โมงเย็นเลิก4 ทุ่ม
เลิก4 ทุ่มแล้วแม่เข้ากรุงเทพพอดีเลย
ถ่ายรูปปะ
ฮะ
ถ่ายรูป ถ่ายรูปไหมครับถ่ายรูป
ถ่ายรูปไหมครับ
ถ่ายรูป
ฟังโบมันพูดฟังไม่
กล้องอ่ะ
ค่อยชัด
โทรศัพท์แม่ไปไหน
โทรศัพท์แม่อยู่นี้ เดี๋ยวยังได้อีกวันหนึ่งวันที
บูม
่ ปูมาลูก ไหนอ่ะ
เรียกให้นุ่นมา
หนาวไหม
เรียกนางนุ่นมานี่
ซื้อเสื้อหนาว
มาถ่ายรูปหน่อย
หนาว ผมเป็นภูมิแพ้แหละ
ดีจ้า
เล่นจมูก
จ้า
เห็นไว้แล้ว
เดือน15วันนะครับเนี่ย
น้องนุ่น
วันที่15เจอกันตอนแรกจะเข้า
นางเอกเสียงละมุน
วันที่16พอดี
น้องนุ่นยาดา
ลุงเขาบอกว่ามีอีกคืนนึงวันที่ 15
แล้วก็ 14 ผมเล่น
วัดศรีสโมสร
โอกาส
คลองเจ็ดธัญญะ
เล่นเรื่องชาววังครับ14
เล่นเรื่องขุนโจรอเวจีป่ะ
15 แล้วกันอีกวันหนึ่ง
ใช่ป่ะไอ้ดอนไอ้แดง
ได้
15คนนี้จะร้องเพลงอะไร
เรื่องเดียวกันป่ะ
ได้แล้ว
เอาเพลงอะไร
แต่ ยังไม่รู้ว่าจะร้องได้เปล่าเพราะว่า
เมื่อคืน เมื่อคืนนพรัตน์จะเล่น
วัดเป็นวัดหลวง
อ๋อเหรอ
เอาโมโตมาเป็น
เออใช่เนาะ
แล้วเขาจะให้เล่นแบบ
คุณพระไง
ไม่ยากสลบไปเยอะเล่นแบบรู้จัก
อ่ะให้รางวัล
อืม
สวัสดีค่ะหนูกลับก่อนนะ
จ้ะ
จ้า
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
อ้าวคนนี้ได้รางวัลยัง
เออ
หมด หมดยังวะ
เดี๋ยวมานะครับแม่
โอเคจ้าแล้วเจอกัน
อ๋อมีพอดีเลยอ้าวเนทอ่ะ เหลือ100เดียวอ่ะ หมดแล้ว
ไม่กล้าเล่นนะไปไหน
ไป
คนไหนที่ เขาดึงกระโปรงคนนั้นเหรอ
เนี่ยอิมเมจนี่
อ้าวเหรอดูนุ่งกระโปรงตัวโต